สวัสดีครับ ผมนายเสียงอินประเสริฐ สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสงคราม ประธานคณะทำงานด้านปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและพืชสวน จังหวัดสมุทรสงครามมีพื้นที่ในการปลูกมะพร้าวเป็นอาชีพหลักของเกษตรกรส่วนใหญ่ แต่ปัญหาที่ผ่านมาประสบปัญหาเรื่องราคาผลผลิตตกต่ำปัญหาโรคแมลง สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสงครามจึงได้จัดประชุมคณะทำงานด้านเศรษฐกิจพอเพียงและพืชสวน จึงมีแนวคิดในการจัดตั้งกลุ่มสมาพันธ์ชาวสวนมะพร้าวสมุทรสงครามขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้กับเกษตรกรที่ปลูกมะพร้าว โดยมีวัตถุประสงค์ร่วมกัน พัฒนาเผยแพร่แก้ไขปัญหา เป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสาร เป็นตัวแทนองค์กรในภาพรวมของเกษตรกรชาวสวนสมุทรสงคราม เป็นศูนย์กลางในการรวบรวมองค์ความรู้และข้อมูลของสมุทรสงคราม เป็นกลไกในการจัดทำยุทธศาสตร์มะพร้าวของสมุทรสงคราม จัดให้มีการตลาดและส่งเสริมประชาสัมพันธ์ ระหว่างภาครัฐและเอกชน ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลในหมู่สมาชิกตามสมควร เป็นองค์กรกลางในการประสานความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน โดยคณะทำงานได้ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์และรับสมัครเกษตรกรเข้าร่วมโครงการที่ปลูกมะพร้าว ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวแก่ มะพร้าวอ่อน มะพร้าวตาล รวมทั้งผู้ประกอบการแปรรูปมะพร้าวสมัครเข้ามาในสมาพันธ์ชาวสวนมะพร้าวแห่งสมุทรสงคราม ในเบื้องต้นคณะทำงานได้ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ในสามอำเภอ เช่นอำเภอเมือง อำเภออัมพวา อำเภอบางคนที ทั้งสามอำเภอของจังหวัดสมุทรสงคราม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางอนุรัตน์อิมเกียรติ อยู่หมู่สองตำบลบางขันแตก อาชีพหลักก็คือการทำสวนมะพร้าวค่ะ เป็นมะพร้าวผลแก่ แล้วก็มะพร้าวตาล แล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอมบ้างเล็กน้อย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมเจต ลิ้มสกุลค่ะ ทำสวนมะพร้าว มะพร้าวแก่ค่ะ
การจัดตั้งสมาพันธ์ชาวสวนมะพร้าวเนี่ยเกษตรกรคิดว่าจะดีหรือไม่ดีอย่างไร
การจัดตั้งสมาพันธ์นี่ในความคิดเห็นนะ ก็น่าจะดีนะ เพราะว่าสามารถทำให้เรารวมกลุ่มกัน รวมกลุ่มกันเพื่อที่ว่าอย่างเช่นราคามะพร้าวเนี่ยขึ้นหรือมันลงเราก็จะรู้ เวลาพ่อค้าคนกลางมาซื้อเนี่ยก็อาจจะโดนกดราคา อีกคนขายได้ราคา ราคาดีเขาส่งมาข้อความมาเออเราจะได้มีการต่อรองกันได้ก็น่าจะดีค่ะ
คิดว่าการจัดตั้งสมาพันธ์ชาวสวนมะพร้าวสมุทรสงครามเนี่ยมีประโยชน์อะไรกับเกษตรกร
การจัดตั้งสมาพันธ์ชาวสวนมะพร้าวเนี่ยในความคิดเราสามารถรู้ข้อมูลของภาครัฐ เวลาที่เขาจะมีความช่วยเหลืออะไรเราเนี่ยมันก็จะมาถึงเราเร็ว แล้วเวลาที่เรามีปัญหาเนี่ยเราก็สามารถส่งเข้าไปในสมาพันธ์แล้วเพื่อจะส่งขึ้นสู่ภาครัฐได้ เราก็อาจจะได้ความช่วยเหลือเร็วขึ้นดีกว่าที่เราจะอยู่กันเองแบบแบบเดิมๆ
เมื่อสมาพันธ์ชาวสวนมะพร้าวสมุทรสงครามจัดตั้งขึ้นแล้วเนี่ยเกษตรกรอยากจะให้สมาพันธ์ช่วยเหลือด้านใดบ้าง
ถ้าว่าสมาพันธ์ชาวสวนมะพร้าวนะมีการจัดตั้งขึ้นแล้วนะคะก็อยากจะให้ สมาพันธ์นะเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างเกษตรกรและภาครัฐอย่างเช่นเวลาที่มะพร้าวราคาราคาตกต่ำภาครัฐก็จะได้มาช่วยอุดหนุนหรือ เวลาที่ราคาเราดีแล้วภาครัฐก็ช่วย ไม่ไม่นำเข้ามะพร้าวจากต่างประเทศนะคะเพราะจะทำให้เกษตรกรเนี่ยได้รับผลกระทบราคาก็จะตกต่ำทำให้เราได้รับความเดือดร้อนอย่างเรื่องการมีการระบาดของศัตรูพืชเนี่ยสมาพันธ์สามารถช่วยเกษตรกรได้คือนำนำความเดือดร้อนของเกษตรกรสู่ภาครัฐก็จะทำให้การช่วยเหลือได้เร็วขึ้นเกษตรกรน่ะไม่ค่อยเข้าถึงเรื่องแบบนี้สมาพันธ์ก็อาจจะเป็นตัวเชื่อมโยงให้ให้เราได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภานีเพชรมาก เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลโครงการและประสานงานการจัดตั้งสมาพันธ์ชาวสวนมะพร้าวจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ โดยในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ทางสภาเกษตรได้มีการจัดประชุมคณะทำงานด้านการเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและด้านพืชสวน มีการหารือถึงการจัดตั้งสมาพันธ์ชาวสวนมะพร้าวจังหวัดสมุทรสงคราม จากนั้นทางเจ้าหน้าที่สภาเกษตรได้ลงพื้นที่เพื่อดำเนินการประชาสัมพันธ์ การจัดตั้งสมาพันธ์ชาวสวนมะพร้าวในแต่ละตำบลโดยผ่านการประชุมของแปลงใหญ่มะพร้าว โดยเริ่มแรกเราได้มีการประสานงานกับกลุ่มสมาชิกแปลงใหญ่มะพร้าวของจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ในแต่ละตำบล หลังจากนั้นสำนักงานได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์และรับสมัครสมาชิกสมาพันธ์มะพร้าวนะคะ ซึ่งยอดผู้สมัครในปัจจุบันนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามร้อย คนค่ะ ผู้ที่สมัครสมาชิกสมาพันธ์มะพร้าวนะคะ จะประกอบด้วยเกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวเช่นมะพร้าวอ่อนมะพร้าวแก่ และผู้ประกอบการที่แปรรูปมะพร้าวนะคะ และการรับสมัครสมาชิกสมาพันธ์ในครั้งนี้เราก็ได้มีการจัดตั้งกลุ่มไลน์ของสมาพันธ์ชาวสวนมะพร้าวจังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อเชื่อมโยงเครือข่ายในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารให้กับเกษตรกรนะคะ ทั้งนี้ทางสำนักงานได้มีกำหนดการจัดประชุมใหญ่สมาชิกสมาพันธ์ชาวสวนมะพร้าวเพื่อเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารสมาพันธ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อมีคณะกรรมการบริหารสมาพันธ์ชาวสวนมะพร้าวจังหวัดสมุทรสงครามแล้ว ทางสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งเป็นเลขาผู้ก่อตั้งสมาพันธ์จะดำเนินการส่งมอบแผนงานให้กับคณะกรรมการบริหารสมาพันธ์ชาวสวนมะพร้าวจังหวัดสมุทรสงครามเพื่อขับเคลื่อนสมาพันธ์ต่อไปค่ะ